อันที่สองก็คือสังกัปปะสัมมัตตะ มีความเห็นถูกต้อง เพราะเห็นว่าชีวิตของคนเกิดมาต้องตาย สมบัติทั้งหลายเอาไปไม่ได้นี่เห็นถูกต้อง มีความดำริถูกต้องก็คือสังกัปปะสัมมัตตะ เห็นว่าถ้าเช่นนั้น เราควรที่จะได้หาเสบียงบุญเสบียงกุศล ติดตามตนไปในภายภาคหน้า จนกระทั่งพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานนั่นแหละจึงจะถูกต้อง คิดไปในทำนองนี้เรียกว่าสังกัปปะสัมมัตตะ มีความดำริถูกต้อง จึงนับว่าเป็นสาระอันสำคัญอย่างยิ่งที่เราศิษยานุศิษย์ที่จะได้คิดถึงรำลึกถึงความถูกต้องของท่าน ความตั้งใจจริงของท่าน ความเอาจริงเอาจังของท่าน ในการที่จะประพฤติปฏิบัติตนให้พ้นจากความทุกข์ และในการที่จะได้ช่วยกันชักนำให้ศิษยานุศิษย์ได้ประพฤติตนให้พ้นจากความทุกข์เหมือนกัน รวมความว่าพระสงฆ์รูปใดที่บวชมาในพระศาสนา มีศรัทธา มีปัญญา และมีความตั้งใจ